สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะมา เข้าสู่การฝึกด้วยกันนะคะ และเราจะไม่ฝืนร่างกาย ไม่ฝืนจิตใจของเรานะคะ เตรียมค่ะนักเรียน ขณะนี้นักเรียนอาจนั่งสบาย หรือแอบงอขา หรือแม้แต่การ งอเข่า ทับหนึ่งด้านคือสิทธาในภาษาสันสกฤต หรือ ขัดสมาธิของคนทั่วไป ไม่ทับซ้อนคือสุขาอาสนะ หรือขัดสมาธิอีกเช่นเดียวกันนะคะ เลือกได้ค่ะ เราจะไม่ลืมนะคะ ในการ ปล่อยจิตเป็นกลางทุกครั้ง เมื่อเราจะอยู่บนเสื่อ เปรียบเสมือนเรามีเสื่อ นักเรียนจะสังเกตว่าครูจะมีอาสนะ หรือพื้นผิวใดก็ได้ที่เราเรียกอาสนะ ทุกที่ในจักรวาลนี้ อยู่ที่ความพอใจของเรา ทุกสิ่งอยู่ที่ ความ พอใจและสติของเราค่ะ แต่ต้องถูกต้องนะคะ หายใจเข้าท้องพองเป็นอย่างไร หายใจออกท้องยุบ เป็นอย่างไร ไม่ลืมนะคะ เราจะมาหายใจกัน ในยุคปัจจุบันนี้ เราคงพอตระหนักดีได้ว่าการหายใจนั้นดูเหมือนจะทวีความสำคัญมากขึ้น มีรายละเอียดลึกซึ้งขึ้น กว่าที่เรามองข้ามหรือสัญชาตญาณ หลายคนอาจไม่รู้สึก และหลงลืมไป ว่าเราคือสิ่งมีชีวิตและมีระบบการหายใจค่ะ ด้วยออกซิเจน หมุนกระดูกคอเบาๆ สามร้อยหกสิบ องศา หมุนกลับสลับด้านด้วยค่ะ ขณะนี้ขยับร่างกายเคลื่อนไหวกระดูกข้อต่อของเราไปมา ผ่อนคลายค่ะ เตรียมค่ะนักเรียน ขาของนักเรียนเปลี่ยนแปลงได้นะคะ อบอุ่นร่างกายด้วยกันค่ะ เข้าสู่การวางตำแหน่งที่นักเรียนต้องการ หายใจเข้า ยกขวาลอยล่องขึ้น สู่ด้านบน หลายคนนับล้านอาจยกได้เพียงเท่านี้ ก็ลงอีกด้านหนึ่งได้ เท่าเทียมกันนะคะ ยกอีกหนึ่งด้าน เท่าที่นักเรียนสามารถที่จะยืดได้เท่าเทียมกับครู และ ผู้แนะนำผู้นี้ เราก็บิดได้ ยืดช่องท้อง ลำตัว หายใจอย่างถูกต้องค่ะ ไป ด้าน ซ้าย ทีละน้อย ทีละน้อยค่ะ ตึงเต็มร้อยค่ะ นักเรียนเริ่มมีความรู้สึกใดบ้าง ความรู้สึกที่เบิกบาน ต่อแผ่นหลัง ต่อช่องท้อง ตึงเต็มร้อยไม่เกินร้อยนะคะ คืนมาค่ะนักเรียนกลับมา และผ่อนคลาย ขาเปลี่ยนแปลงได้นะคะ สลับด้านได้ค่ะ ยกซ้ายขึ้น หายใจต่อเนื่อง ลงด้านตรงข้าม ยกขวาลอย นักเรียนอาจยกได้เพียงเท่านี้ หรือตามข้อแนะนำ แต่ส่วนหลักไม่งอค่ะ แล้ววางลงอย่างสบาย ยืดร่างกาย หายใจเต็มปอดค่ะ หายใจออกบีบไป ด้วยความรู้สึกที่ผ่อนคลาย อย่างดีที่สุดค่ะ ตึงทีละน้อยทีละน้อย สู่ความตึงที่ถูกต้อง สู่ความตึงที่ดีเป็นอย่างไร เรามาเดินทางไปด้วยกันค่ะ เหมือนนักเรียนมีสัญญาณที่เขารายงานผล เขาบ่งบอกสิ่งใด เขาเดินทางไปไกลขึ้นเรื่อยๆ เขาไปในจุดที่เขาสนใจหายใจต่อช่องท้องและพละกำลังเต็มที่ค่ะ คืนมาแล้วนะคะ กลับมาค่ะนักเรียน สาม การหายใจที่ดีเป็นอย่างไร ขณะนี้หมุนหัวไหล่เป็นวงกลมวงกลม หมุนกลับสลับด้านด้วยค่ะ จิตของเราติดตามไป นักเรียนจะพบว่าเราจะนำแต่ผลประโยชน์ และความดื่มด่ำก็จะเกิดขึ้น ขณะนี้แม้รากผมของนักเรียนก็ขอดื่มด่ำกับประโยชน์นั้นบ้าง ออกซิเจนกำลังเดินตามไปด้วยกันกับเราหรือไม่ มีคำตอบแล้วนะคะ เตรียมค่ะนักเรียน หมุนกระดูกคออีกครั้ง ไม่ลืมการหายใจที่สดใส ไม่ลืมการหายใจที่ถูกต้องและสดชื่นค่ะ ในสถานที่ที่เราอยู่เพียงลำพังและอากาศบริสุทธิ์เท่านั้น เตรียมแล้วนะคะ นักเรียนจะเปลี่ยนขาได้แม้ในลักษณะนี้ หรือนักเรียนจะเปลี่ยนสู่การนั่งในการวางสิทธาหรือสุขา สองแขนของเรา ยืดและหลายคนอาจยกได้เพียงเท่านี้ ไม่มีปัญหาค่ะ หายใจสบาย ขยับทุกจุด ยี่สิบ นิ้วของเรามีชีวิตชีวา ยกหัวไหล่เป็นวงกลม หลายคนอาจยกได้เท่านี้ หรือ ถือว่าเสมอกับครูนะคะ ไม่เปรียบเทียบนะคะ และนักเรียนก็เปลี่ยนแปลงพักได้หยุดได้ ครูนำไปไม่สนใจครู แต่ปัจจัยหลัก ไม่งอหลังและท้อง ไปด้วยกันค่ะ หายใจเข้าต่อเนื่อง หายใจเต็มปอดค่ะ เราจะไปด้วยกันไกลสุดไกล เหมือนหมู่แมกไม้ที่มีไม้ดอกที่อุดมสมบูรณ์ ดอกที่ใหญ่โตและมีเกสรที่หอมหวาน เราเปรียบเสมือน สิ่งที่มีขนาดเล็ก Hummingbird นกที่มีขนาดเล็กใกล้เคียงกับผึ้ง นักเรียนกำลังชื่นชม ปีกของเขาแข็งแกร่ง สองปีกนั้นเป็นอย่างไร นำพาร่างกายไปยังดอกไม้ ดอกแล้วดอกเล่า อุทยานที่สวยงามอยู่ในใจเรา อยู่ในจิตเรา หายใจเต็มปอดค่ะ จิตใจของเรานำพาไป ลิงโลด เขาดูเหมือนจะชื่นชม ทุกดอกที่ไปเยี่ยมเยียนนั้น ล้วนมีแต่รอยยิ้มที่ดี หายใจต่อเขาแล้วนะคะ ปีกที่แข็งแกร่งเปิดกว้าง และเขานำพาร่างกาย ที่มีขนาดใหญ่กว่าหากเปรียบเทียบกัน ไปทุกที่ ทุกสิ่งที่เขาเลือกล้วนดีที่สุด เกสรที่ดีที่สุด รสชาติที่เป็นเลิศ และความใหม่สด นักเรียนจะพบว่าเราเลือกได้เฉกเช่น นกฮัมมิ่งเบิร์ด หายใจกับประโยชน์ด้านใน ขณะนี้นักเรียนจะยืดสูงสุด แม้ตำแหน่งใดก็ตาม เราก็จะบินและติดตามไป ด้วยจิตเล็กๆนับล้าน ด้วยนกเล็กๆนับล้าน หายใจต่อทุกอนู กรีบริ้วและปลีกล้ามเนื้อมีชีวิต เซลล์เล็กๆที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า มีประโยชน์และยืดหยุ่น บินไปไกลด้วยพลังค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ได้แบ่งปัน นักเรียนจะพบว่าเราแบ่งปันไปกับจักรวาลนี้ ไปกับความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้น ที่เทพผู้สร้างได้ให้กับเรา มนุษย์ทุกผู้ทุกนาม ไม่เลือกชั้นวรรณะ เราจะรักษาสมดุลแห่งจักรวาลนี้ และสิ่งแวดล้อม เท่าที่เราจะมีความสามารถปฏิบัติได้ นั่นคือหน้าที่ที่ดี เพราะจักรวาลนี้ก็มีหน้าที่เช่นเดียวกัน นักเรียนจะสังเกตได้แม้สิ่งรอบตัว หน้าที่คือคำบัญญัติจากภาษาของมนุษย์ ฟังดูตึงเครียดหรือไม่ ฟังดูเป็นภาระ หรือเขาคือภารกิจ สองคำนี้มนุษย์บัญญัติขึ้นเช่นเดียวกัน แต่แตกต่างกันหรือไม่ มีคำตอบแล้วนะคะ นักเรียนจะค้นพบหลายสิ่งหลายอย่างในสัจธรรม หายใจและพิสูจน์เอง จากสิ่งที่ได้ร่ำเรียนยินฟังเห็น นักเรียนพิสูจน์ได้ค่ะ มูนไปสบาย ขณะนี้สัญญาณใดบ้างก่อเกิดสิ่งใด สลับเท้าได้นะคะ ฮัมมิ่งเบิร์ดก็ยังดูเหมือนจะสนเท่และสนใจ ต่อดอกไม้ดอกแล้วดอกเล่า เขาแวะชิมเยี่ยมเยียน เขาจะพบความเหมือนในความแตกต่าง น้ำหวานในเกสรดอกไม้น่าจะเหมือนกัน แต่แตกต่างกันได้อย่างอัศจรรย์ เขาจึงเพลิดเพลินไม่รู้เบื่อค่ะ ขณะนี้นักเรียนก็เพลิดเพลินไปกับเขา เราเลือกแต่ละดอกแต่ละดอก เราอิ่มเอมและรับประโยชน์ เรารับยาจากธรรมชาติ เรารับธรรมชาติ เข้าสู่ตัวเรา เข้าสู่จิตของเรา เข้าสู่จิตวิญญาณของเราค่ะ เพราะเราก็คือธรรมชาติในศาสตร์แห่งโยคี ในศาสตร์แห่งตะวันออก มนุษย์หาได้แยกออกจากธรรมชาติ เราคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติค่ะ พักได้แล้วนะคะ สามการหายใจที่ดี นักเรียนจะพบว่าเขาเริ่มมีอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง เราเหมือนบินไป เตรียมแล้วนะคะ หมุนกระดูกคอกลับทิศ กระดูกคอของนักเรียนมีคำรายงานตัวอย่างไร แต่ละท่อนเล็กๆประกอบไปด้วยอนูเล็กๆนับล้าน เขารายงานตัวว่านุ่มนวลค่ะ เท่านั้นนะคะ เพราะในแขนงของครูไม่ใช้คอดึงร่างกายค่ะ เตรียมนะคะนักเรียนกลับมากะโหลกศีรษะของเราก็แจ่มใส หมุนและขยับหัวไหล่กลับไปกลับมาอย่างแคล่วคล่อง ขาของนักเรียนจะสลับได้นะคะ เท่าที่นักเรียนต้องการ หรือแม้จะยืดออกไป แอบงอ ได้ทั้งสิ้นค่ะ เตรียมแล้วค่ะ หายใจสบายค่ะนักเรียน เข้าสู่การพัฒนาใหม่ หลายคนอาจยกได้เพียงเท่านี้ และหมุนไป ไม่มีปัญหานะคะ หายใจสบายค่ะ หมุนด้วยหัวไหล่นะคะ ไม่งอท้อง ยืดร่างกายขึ้น หัวไหล่ขอบินไป Hummingbird ค่ะ บินไปไกลแสนไกล จิตวิญญาณของเราติดตามไปอย่างใกล้ชิด และขณะนี้เขาก็บินไปทุกแห่งหนแล้วนะคะ จุดใดบ้างที่มีการเคลื่อนไหวไปกับเรา เขาไปท่องเที่ยวกับเรา เขามีหน้าที่หรือภาระ เขาแบกหามภาระนั้นหรือ หรือคือภารกิจ เป็น การงานที่เขาปฏิบัติด้วยความร่าเริงกันแน่ ด้วยความสมัครใจ ด้วยความรู้รับผิดชอบ และเป็นประโยชน์ นักเรียนหายใจต่อเขาแล้วนะคะ หัวไหล่ของเรากำลังแจ่มใส เขาหมุนรอบไปได้สามร้อยหกสิบ องศา อย่างราบรื่น ทุกองศามีความเคารพ ทุกองศาจะเปิดไกลออกไปด้วยรัศมีและพลัง ช่องท้องและส่วนหลักคือพลังหลัก นักเรียนเข้าถึงเขาได้หรือไม่ หายใจต่อส่วนหลัก ที่เต็มไปด้วยพลังอานุภาพปานประหนึ่งขีปนาวุธ ที่เขาสังเคราะห์และปลดปล่อยออกมาสู่แขนง แขนงคืออะไร คือแขนสองขาสองตามหลักของโยคี ส่วนหลักคืออะไร ร่างกายและ เราจะตัดส่วนหลัก ออกไปไม่ได้แม้ส่วนเดียว ตัดศีรษะ ตัดลำคอ ตัดลำตัว ตัด เอว สะโพก เชิงกรานได้หรือไม่ ร่างกายของเรา ก็จะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ นั่นคือส่วนหลัก ส่วนแขนงทั้งสี่แม้เขาหายไป ร่างกายยังดำรงชีวิตอยู่ได้แม้อาจไม่สมบูรณ์ นักเรียนคงพอจะมองเห็นความแตกต่าง แต่เขาสำคัญเสมอกันนะคะ เขาทำงาน เขาอยู่ร่วมกัน เขาพัก เขาไปเที่ยวด้วยกัน เขารับประโยชน์ร่วมกัน รับโทษร่วมกัน จงพิสูจน์ค่ะ หายใจต่อการศึกษา ที่มีความรู้และท่องเที่ยวไปกับการศึกษานั้น จงดื่มด่ำกับเกสรดอกไม้นานาพันธุ์ ที่มีรสชาติล้ำเลิศดังน้ำอมฤต นั่นหรือคือยาวิเศษจาก จักรวาลนี้และเทพผู้สร้าง หัวไหล่ของนักเรียนจะไม่ลืมที่จะเปิดและหมุนออกไป สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ เพราะเขาจะนำพาลำแขนของนักเรียน ออกไปไกลสุดไกลแม้ปลายนิ้ว เขาเชื่อมโยงต่อกัน นักเรียนอาจพบความเริงร่าแห่งปลายนิ้วทั้งยี่สิบบ้างหรือไม่ ฟังดูเกินเลยนะคะ แต่นักเรียนจะติดตามไป และค่อยๆเข้าสู่ความลึกซึ้งในขณะนี้ หายใจและรับประโยชน์ด้วยตนเองค่ะ ในขณะที่นกฮัมมิ่งเบิร์ดกำลังเลือก ในหมู่พันไม้ และกำลัง อิ่มเอมดื่มด่ำไปกับอาหารที่อุดมสมบูรณ์ และโอชะ นักเรียนก็เป็นเช่นนั้นหรือไม่ ไม่ตึงเครียดนะคะ ไม่มีการเร่งรีบใน คำสอนของโยคี การเร่งรีบเร่งรัด อาจเกิดหลุมพราง และเราอาจ ไม่คำนึง ถึงการผิดพลาดพลั้งเผลอ การประมาทเลินเล่อนั่นเอง นักเรียนจะพบว่าอะไรคือเร็ว อะไรคือช้า หลายครั้งในชีวิตของเรา ที่มองว่าสิ่งที่เร็วนั้น แต่กลับ ช้าและอาจเสียเวลา การเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นได้เสมอค่ะ ในสิ่งที่ดี ไม่มีการปิดกั้น โอกาสเหล่านี้มีทุกลมหายใจนะคะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจค่ะ โอกาสในการเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีมีอยู่ทุก เวลานะคะ จงอย่าละทิ้ง หายใจต่อสิ่งที่ดีเท่านั้น ตึงเต็มร้อยแล้วนะคะ ขีปนาวุธในช่องท้องนั้นเล่าเป็นอย่างไร ระบบด้านในเป็นอย่างไร Hummingbird มีคำตอบแล้วนะคะ เวลามีค่าจริงหรือไม่ ขณะนี้เราก็กำลังเติมอาหารอันโอชะ ต่อตัวเรา เติมยาวิเศษต่อตัวเรา สร้างภูมิคุ้มกัน คล้ายวัคซีนธรรมชาติที่วิเศษสุด ด้วยระบบของเรา นักเรียนจะพบว่า เขาอยู่ที่ใด ต่อมไร้ท่อสำคัญ เขามีหน้าที่มีพันธกิจ แต่เขากลับร่าเริง นักเรียนจะพบว่าต่อมไร้ท่อทั้งเจ็ด มีต่อมไร้ท่อที่ประกอบไปด้วยหน้าที่สำคัญมากมาย และต่อมที่สร้างภูมิคุ้มกันโรคหรือวัคซีนโดยธรรมชาติของเรา อยู่ที่ใด นักเรียนกำลังศึกษา ยืดเต็มปอดหายใจต่อเขาแล้วนะคะ ดูเหมือนเขาจะค่อยๆรายงานผลต่อนักเรียน พักได้แล้วนะคะ สามการหายใจ ทีละสาม ทีละสาม เราจะไม่หลงลืมค่ะ นักเรียนจะพบว่าการพักของเรานั้น พักตามอัธยาศัย หลายคนอาจชอบพักในท่าตัววี เช่นนี้ นักเรียนก็พักได้ หลายคนอาจต้องการ เอนนอนลงไป สู่ชาวอาสนะหรือศพอาสนะ ย่อมได้และกลับมาปฏิบัติใหม่ได้เสมอค่ะ ครูรอได้ขยับแล้วนะคะ หายใจสบายค่ะนักเรียน เตรียม แอนเอว แอนอก ทิ้งศีรษะตก คืนมาแล้วนะคะ กลับมาด้วยร่างกายของเราค่ะ ไม่ใช้คอดึงร่างกายในแขนงของครู นักเรียนจะพบว่าเขาสดชื่น เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ขณะนี้เข้าสู่การเหยียดเท้าของนักเรียนออกมา อย่างสบาย ร่างกายของเรานั้นไม่งอท้อง และขยับค่ะ ขณะนี้หายใจสบาย จิตของเราติดตามไป นักเรียนจะพบว่าขาของนักเรียนนั้น เข้าสู่การยืด หลายคนอาจยืดได้เพียงเท่านี้ หรือเฉกเช่นนี้ ได้ทั้งสิ้นนะคะ หายใจต่อเนื่อง หลังไม่งอ แขนหนึ่งด้าน เท้าเอว ไว้ด้านซ้ายเพื่อความพร้อมเพรียง หัวไหล่ไม่ห่ององุ้ม เปิดออกไป นักเรียนจะพบว่าเขาก็กำลังวางขาสบายนั่นเอง แต่เพื่อจุดแนะนำครูจะเหยียดเช่นนี้ นั่นก็คือการเหยียดที่เสมอกันของเรานะคะ เตรียมค่ะนักเรียน หายใจต่อเนื่อง ผลักข้อเท้าออกไปจนตึง จิตสงบ แขนของนักเรียนด้านซ้ายเท้าเอวและเปิดไหล่ ด้านขวาของนักเรียนนั้น พุ่งไปด้านหน้ากำแบบโยคะ นักเรียนจะพบว่าเหมือนแขนเขาเหยียดทั้งสองด้าน และกำแน่น ขาของเราผลักข้อเท้าและฝ่าเท้า สิบนิ้วเท้าพวยพุ่งไปข้างหน้าไม่หยุด ยกเขาขึ้น นิ้วทั้งสิบ ดูเหมือนจะจัดวางแตกต่างหรือไม่ นิ้วเท้าพุ่งเหยียดออกไปตรงวางอย่างไร นิ้วมือทั้งสิบวางเช่นไร เขามีหน้าที่ค่ะ กำแน่นและพุ่งเหยียด วางประคองต่อเชิงกราน เขาปฏิบัติในเสี้ยววินาทีเดียวกัน หลากหลาย หรือเฉกเช่นเดียวกัน มีคำตอบค่ะ เขาเหมือนกันเพราะเต็มร้อยเต็มศักยภาพ เขาแตกต่างด้วยการจัดเรียงจัดวาง ทุกสิ่งในเสี้ยววินาทีเดียวกันขณะนี้ยังคงดำเนินไป ด้วยความราบรื่นและร่วมกันอย่างสามัคคี นั่นหรือคืออัจฉริยภาพของร่างกายมนุษย์ คือระบบที่แข็งแกร่ง หายใจเต็มปอดค่ะ แน่นที่สุดนะคะ และคลายค่ะนักเรียน พักได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ